ย่านบ่สัญจรย่านบ่เนี่ย
สัญจรก็เคยเอาอยู่อ่ะ
สัญจรเอาอยู่
ให้มันสัญจรเลยให้มันมาแตก93เนี่ย
โอ้
ตัววิ่งน่ะนั่งรอเงินล่างน่ะ
โหนั่งรอเอาเงินเลย
นั่งรอเงิน
นะครับ งวดที่แล้ว
แม่ก็บอกนั่งรอเงินวิ่ง9วิ่ง8วิ่ง0นั่งรอเงินแม่ก็บอกอย่างนี้
ภูมิ นั่งรอเงิน
ค่ะ FC ทุกๆคนนะคะเป็นไงแตกไหม0990ฟันบนให้น่ะ
ผม ครับ เอาแล้ว แม่แล้ว903นี่มาจากไหนครับแม่ครับทำไมแม่นจังเลยแม่
903นี่มาจากเลขคำนวณคุณแม่
โอ้
ไปขอปู่ที่ป่า
ครับ
บอกว่าปู่เอ้ยเพิ่งจะปล่อยนานๆนานแล้วเพิ่งจะปล่อยพูดแล้วยังขนลุกเลยโอปอ
ครับ
แม่บอกอย่าให้ขายขี้หน้านะ ให้ FC ถูกให้ลูกถูกด้วยไม่ถูกไม่ได้นี่ไม่ได้ซื้อเลขนานแล้ว
อืม ครับ
ทีนี้ที่เบิกทรัพย์ถามแม่ว่าฝันอะไรนะ
ครับ
แม่บอกอุ้ยอย่ารู้เลยเบิกทรัพย์นะบางมันเหมือนอยากจะบอกแต่มันมีอะไรไม่ให้บอกนะโอปอ
โอ้ครับผม
เลขออกแล้ว30เขาบอก
อืม
เลขออก30เขาบอกเงี้ยน่ะ
ครับ
แล้วอ้าว30มันจะออกเหรอแม่ก็ลองไปถามเนาะ
ครับ
กูบอก30ก็ต้อง30สิเขาบอก
อืม
ทีนี้เป็นเสียงผู้ชายใหญ่ๆดำๆ
ครับ
แม่มองไปไม่เห็นหน้าท่านนะ เห็นแต่ขาใหญ่มากมากเลย
ครับ
มองขาเหมือนกับว่าไม่ให้มองหน้าน่ะ แต่ในความรู้สึกว่าสูงใหญ่อะ แม่ก็เลยไม่รู้จะเอาตัวไหนใส่แม่ก็เลยเอา9ใส่
ครับ
ที่จริงแม่น่ะตีเลขถูกแต่ทำไมแม่ไปเพี้ยนซื้อไอ้903 ทั้ง
เอามันสามตัวโต๊ดเลยได้แม่
3ตัวตรงๆที่ท่านบอกเลขออกแล้ว 30น่ะ
เออ ครับ
ทีนี้แม่เอา9ใส่มันก็แตก3ตัวใช่ไหมล่ะ
โอ้ถ้าเอาเก้าใส่ข้างหน้านี่สามตัวเลยนะแม่เนาะ
แตก3ตัวเลยเอา9ใส่ข้างหลังสิ
เอาเก้าใส่ข้างหลังสามตัว
พอท่านร้องมาบอกว่าเลขออกแล้ว 30มันออก 309นะโอปอ
มันออก309นะแม่เนาะ ใช่ใช่โอ้ใช่ครับแม่
นี่ไงคุณแม่ก็มาเขียนไว้นี่ไงที่นี่ไงนี่ไง
ครับ
นี่ไงที่แม่มาเขียนไว้เนี่ย
ครับ
แล้วกูจะเอาอะไรใส่ว่าแม่บอก
เออ
แทนที่จะเอา9ใส่ด้านไปตีเป็นคนแก่ที่หลังดันมาเอา903เลย
ครับ
มันจะแตก3ตัวเลยนะโอปอ
โอ้ ทีนี้แม่จะไปแก้บนเหรอครับคุณแม่
ไปแก้บนพรุ่งนี้วันพุธ
ไปแก้บนพรุ่งนี้ไปแก้บนในป่านี่เหรอครับ
ไปแก้บน ในป่าที่แม่ไปเก็บเห็ดน่ะ
ที่ว่าที่ได้903นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะได้ใช่
เอา FC ใครอยากร่วมทำบุญกับคุณแม่ก็ลองทักหาคุณแม่ดูนะครับเนาะ
<laughs>
เออ
แม่ซื้อไป
เป็นการต่อบุญต่อโชคนะแม่เนาะ
ต่อโชคต่อโชค แม่ก็เลยบอกว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะงวดนี้
อืม
ไม่ใช่ลูกมาท้าทายถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงๆให้
ครับ
FC ลูกถูกให้ FC ของลูกถูกให้ลูกถูกด้วย
ครับ
มันก็ได้สมใจนะโอปอ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ทีนี้ไปเก็บเห็ดก็บอกให้ได้นะใครบังตาไปให้ลูกนะ มันก็ได้จริงๆเนี่ย
ไหนไหนได้เยอะไหมแม่
นี่ไงเอาให้ FC ดูหน่อย
โอ้อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดผึ้งข้าว
โอ้ครับ
นี่แหละ
ได้อยู่คนเดียวเลย
ก็ได้อยู่คนเดียว
โอ้
เขาก็เดินผ่านไปผ่านไปแล้วมีแม่ก็ไปเจอนี่เนี่ย
ครับ
ก็ไปบ้าๆบอๆของแม่แหละโอปอแม่ก็ไปหากินด้วย
อืมแสดงว่าเพิ่งกลับมาใช่ไหมครับคุณแม่
เพิ่งกลับมาไปบอกท่านด้วยว่าพรุ่งนี้ลูกไม่ลืมนะลูกพรุ่งนี้ลูกซื้อไก่ซื้อเหล้าขาวซื้อน้ำแดงน้ำอะไรไว้แล้ว
โอ้ครับ
ลูกไม่ลืม
FC ถูกกับแม่เยอะไหมแม่งวดนี้
เต็มเลยสายวิ่งเขาฟ้อนอยู่ทางเมืองนอก
ว้า
เขาลำวงแม่บอกวิ่งเข้าไปสี่ศูนย์ก็นี่ไงแม่ก็เขียนไว้อยู่ว่าวิ่งศูนย์เนี่ย
ครับ
แม่ก็เขียนไว้วิ่งศูนย์ไอ้แม่ส่งให้เขานะอยู่ไหน
อืม ครับ
ไหนไม่รู้ เนี่ย นี่ไง
อืม
นี่ไงที่แม่ส่งให้ FC นะ
ครับ
เนี่ย
จนได้ฟ้อนเลยป่ะแม่
โอ้ยอย่ากอดอย่ากอดเขาบอก
โอ้แสดงว่าเขาถูกหลายเนาะแม่เนาะ
ปันวิ่งไปก่อนที่ศูนย์บนน่ะแม่ว่างี้
ครับ
ศูนย์อะไรแม่ก็0กับ9ก็วิ่งไปสิมันดันออก09
<laughs> มันมาด้วยกันเหรอครับแม่
มันดันมา0กับ9เหมือนกับเขาบอกว่าเหมือนกับบอกเขาเป็นลางๆคำพูดคุณแม่เนี่ยมันแปลกๆเขาบอก
อืม ครับ
เขาก็ไปฟาด09 90สิหนักอ่ะก็ถูกจ้อย
โอ้ ครับคุณแม่ยังดูดวงเช็คดวงอยู่ไหมครับเดี๋ยวนี้ครับ
เช็คเหมือนเดิมเช็คเหมือนเดิมค่ะเช็คเหมือนเดิมค่ะเช็คดวงเหมือนเดิม
ยังเช็คเหมือนเดิมใช่ไหม อืม
แต่ทีนี้น่ะ โอปอแม่ลืมบอกวันพระเนี่ยคุณแม่จะไม่รับสายนะ FC ไม่ต้องโทรนะคะวันพระนะ
ถึงว่าเมื่อวานผมก็โทรหาไม่มีคนรับ
ไม่รับค่ะ
ผมก็เลยไม่กล้ามา
ค่ะจะรับเฉพาะจำเป็นที่เราแบบว่าเคยนัดเขาไว้จะรับอยู่
โอ้ครับ
ไม่เข้าพรรษาไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าเข้าพรรษาดีไม่รับเลย FC วันพระนะคะวันโกนวันพระอย่าโทรนะคะ
โอ้ครับผมวันโกนวันพระ
ค่ะแม่ลืมบอกจุดนี้ค่ะ
ครับได้ครับแม่ครับ
แต่ทีนี้ยังไม่ได้เข้าพรรษานี่วันพระใหญ่ แม่รับเลยไม่รับเลย
ครับ
วันพระใหญ่
เฉพาะวันพระใช่ไหมครับคุณแม่
เฉพาะวันพระมันจะเป็นการแบบแม่จะปฏิบัติของแม่แหละ
โอ้ครับผม
แม่ก็คือวันพระไม่ใช่วันของเรา
ใช่ต้อง
ก็ต้องถวายท่านต้องทำจิตให้นิ่ง
อืม
มันจะได้อะไรมันจะได้โชคดี
ครับ คุณแม่ฝันไหมครับมีฝันต่องวดไหมครับคุณแม่ครับ
ฝันแล้ว
หืม
ฝันแล้ว
ฝันว่ายังไงครับคุณแม่
ฝันเห็นงูใหญ่สีเหลืองทอง3 ตัวแม่เลยปล่อย93เนี่ย
ฝันเห็นงูใหญ่
งูใหญ่ งูใหญ่แบบท่านเลื้อยมาเลื้อยมาแล้วชูคอมาด้วย
ครับ
ตัวแรกเลยออกสีทอง
ครับ
ใหญ่แบบท่านแผ่พังพานน่ะเหมือนแบบท่านมันมองเราอย่างนี้แล้วท่านก็เลื้อยไป
ครับ
เดินไปอีกเห็นเกี้ยวกัน2 ตัว มันหมายความว่าไงโอปอมันหมายความว่า
งูใหญ่สามตัว
เดินไปอีกไปเห็นเพื่อนกำลังพอดรักกันน่ะคู่หนึ่งเกี้ยวกันอยู่นะ
ครับ อุ้ยฝันดีนะแม่ขนลุกเลยครับ
แม่ฝันเห็นตัวนี้นะแม่มีโชคแล้วแม่บอกโอปอนะถ้าแม่ เห็นงูแม่มีโชค
ครับ
ต่องวดแม่ฝันเลยทีนี้นะ หรือจะเป็นเจ้าที่มาทวงลูกมาบอกลูกมึงอย่าลืมเด้อบอยแต่แม่ก็ไม่ลืมหรอกแม่พูดอะไรแม่ก็ไม่ลืมหรอก
ครับ เลยแม่ก็เลยตีเป็น93
93
งูตีเป็นเก้าใช่ไหม
ทีนี้ งูนี่เป็น9ทีนี้น่ะ เพิ่นพอดรักกันสองตัวมันจะตีเป็นเลขอะไร แม่ยังงงอยู่เดี๋ยวให้แม่พิจารณาอยู่แต่ทีนี้แม่ตีไป93ไปก่อนเลย
ครับ
93 92เห็นท่านตัวใหญ่ตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะ
93 92ด้วยเหรอครับคุณแม่
แต่ 92นี่อย่าพึ่ง
อืม เอา 93ไปก่อน
เอาเป็น 82ก่อน
เอา82ก่อน
เอา82ก่อนให้ดูก่อนว่า ให้จับก่อนว่ามันใช่ไหมอย่างนี้นะ
ครับ
ให้ดูอีกทีหนึ่ง
อืม
FC รอนะคะฟันล่างไปก่อน
เป็นความฝัน
เป็นความฝันของแม่
อันนี้เป็นล่างเหรอครับคุณแม่
อะไรโอปอ
เนี่ยชุดที่จะปล่อยวันนี้เป็นล่าง
เป็นล่างค่ะฟันล่างไปก่อน
ครับ
ค่ะ
เป็นล่างนะไอ้ตีนะ
เด่นที่สุดคือ
ครับ
9
เก้า
ค่ะ ไอ้ที่แม่ให้วิ่ง2นี่หมายถึงเพื่อนพอดรักกัน2ตัว
อ๋อ
มันจะเป็นอะไร แม่ก็ไม่รู้นะ FC แต่แม่ก็ตีของแม่ถูกไปอย่างนี้เลย
ครับ มันอาจมาด้วยกันได้ใช่ไหมครับแม่
มันอาจมาด้วยกันได้นี่ไงนี่ไงเป็นปริศนาแล้วนี่ไงโอปอ
ครับ วิ่งเก้ากับสอง
วิ่ง9กับ2ล่าง
ล่าง
ค่ะ
แต่แม่ตีเป็นคือ93
93
กับ82
93นี่เห็นงู3ตัว
ครับ
เห็นงู3ตัว
เห็นงูสามตัวแต่พอดรักกันสองตัว
เห็น พอดรักกัน2ตัวพอท่านเดินไปเหมือนรถโอปอ
ครับ
เลื้อยไปเหมือนรถโอปอแม่จะเดินไปอีกกำลังพันกัน2ตัว
อืม
อุ้ยขนลุกพูดละสาธุปู่ให้โชคดีเถอะงวดนี้ให้แตกถึงตรงตรงทีเถอะถึงไม่ตรงเลขแม่ก็ไม่หลายหางใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
ก็2หางทุกทีก็2หาง
93กับ82นะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ส่วนวิ่งเนี่ยวิ่งเก้ากับสอง
8 วิ่ง9กับ2เลยล่างน่ะนั่งรอเงินเลยเนี่ย
ล่าง ฮึ
นั่งรอเงินล่างน่ะ
โอ้โห
แม่ท้านะ
ครับ
ท้า FC ที่เมืองนอกอ่ะ
อืม
วิ่งเข้าไปที่0กับ9กับ8น่ะ
อืม
นั่งรอเอาเงินซื้อเป็นหรือเปล่าแม่ว่าอย่างนี้ มันก็เป็นบ้าไปวิ่ง0วิ่ง9วิ่ง8มันอัดอะไรอัด9บนหนักแล้วก็กับ0 ในนี้8อ่ะมันเอาบนล่างมันก็ด้านออก8
อืม ครับ
7มันก็ถูกจริงโอปอ
อืม ชุดคือชุดนี้เนี่ย นั่งรอเอาเงินเลย
นั่งรอเอาเงินเลยเนี่ย
ปาดเอา
แม่มั่นใจ 9มันมาอีก
สี่ งวดนี้ใช่ไหมแม่
เดี๋ยวแม่
เก้ามาอีก
9มันมาอีก
ส่วนชุดสามตัวนี่ไว้แค่ให้แม่คำนวณท้ายๆก่อนเนาะแม่เนาะ
ให้แม่คำนวณท้ายๆไม่เกิน4วัน3วันออกเหมือนเบิกทรัพย์โทรมาหาแม่แหละโอปอ
ได้ครับแม่ครับ
แม่ก็ปล่อย890นั่นไง แม่ก็ฟันไปที่นี่ไงเอาให้ FC ดูสถิตินี่ไงนี่ไงที่เราปล่อยให้กันน่ะ
อืม ครับ ใช่ครับ890
เอาเบิกทรัพย์ยังบอกเป็น60ได้ไหมแม่อุ้ยอย่าเลยอย่าเลยเบิกทรัพย์
ครับอืม
แม่คิดว่า90นี่แหละสวยแล้วแม่ก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับ ใช่
แม่บอกเดี๋ยว FC เขาจะหาว่าเราปล่อยเยอะปล่อยแค่นี้เลขอ่ะ
ครับ แต่ว่าไอ้903นี่คือได้มา
จากปู่ให้แหละ
ปู่ให้มา
ปู่ให้แม่ อาจจะให้แม่คนเดียว
โอ้ครับผม
ก็เลยไม่รู้เป็นยังไงถึงไม่บอกที่เบิกทรัพย์ถามว่าแม่ฝันอะไรมันเหมือนกับบอกไม่ได้อะโอปอ
ครับ
แม่ก็เลยอย่าให้พูดเลยเบิกทรัพย์แม่ก็เลยว่างี้
แสดงว่าได้คนเดียวเลยใช่ไหมแม่
ได้คนเดียวได้คนเดียว
FC ได้ด้วยไหมแม่สามตัวเนี้ย
ไม่มีใครได้เลย
ไม่มีใครได้เลย
มีแม่คนเดียว
แต่ว่าที่แม่ปล่อยมาก็คือว่ามี90อยู่มีนะครับ
มีสิคะ
890เลยเนาะแม่เนาะ
แม่ก็ฟันไปที่9890ลอง94 แต่ 94ยังไม่สวยเลย
ใช่ครับแม่ อืม
แม่มั่นใจ98กับ90แม่ก็8ปล่อย890นั่นไง
ครับ
นี่ไงนี่ไงนี่แม่ก็วงกลมไปอยู่นี่ไง
อืม วันนี้ก็เลย
เอาล่างก่อนเหมือนเดิมต่องวดต่องวด
ต่องวดไว้ก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
ให้ FC ไปจับ
ต่องวดไว้เลยนะครับ
พิจารณานะคะ FC
ครับอืม
<laughs> เห็นงูพันกัน2ตัวแต่ตัวหนึ่งตัวใหญ่สวยมากเลย
งู ครับ
ก็เลยตีเป็น9มันจะออกอยู่ในโซนนี้อะเลขอะ
ครับ แม่ก็เลยจะไปแก้บน
แม่ชอบเลขตัวนี้น่ะ
จะไปแก้บนพรุ่งนี้เหรอครับ
แก้บนพรุ่งนี้แม่บอกว่าจะถวายไก่คู่หนึ่ง
อืมครับ
ถวายไก่บ้านคู่หนึ่งแล้วเหล้าขาวน้ำแดงน้ำเขียวน้ำหวานอะไรแม่ก็ซื้อไว้แล้วเหรอโอปอซื้อไว้แล้ว
ครับผม
พรุ่งนี้แม่ก็จะ